สวัสดีครับพวกเรา Coupleza นะครับผมดาร์คิดครับ
วินเซนต์ค่ะ
ครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Lost Continent กันนะครับผมก็วันนี้นะครับมหากาพย์ของเราก็คือเราจะพาเพื่อนๆนะครับตะลุย monster นะครับที่เราคิดว่าเลเวล600ถึง700นะครับควรจะเก็บนะหลังจากที่เราพาทำตั้งแต่1ถึง400
อืม
400ถึง500ไปแล้วนะครับคลิปก่อนๆนะ
อ่า
ก็วันนี้นะครับ600ถึง700มีอะไรที่เราจะแนะนำบ้างไปชมกันเลยนะโอเคพื้นที่แรกนะครับที่เราจะพาไปนะครับอันนี้ถือว่า safe zone สุดๆนะครับนั่นก็คือ map เดิมอีกแล้วนะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนย้ายที่นะ นั่นก็คือ map ตึ๊ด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 หาไม่เจอนี่ครับ
วอคนัสนะคะ
วอลคานัทนะครับหรือว่า map 300นะครับก็มาปุ๊บนะครับเพื่อนๆเปิดตรงนี้ได้เลยนะแผนที่นะครับซึ่งเราจะพาเพื่อนๆไปทัวร์ฝั่งขวาล่างนะครับสังเกตนะครับเราเอาเมาส์จิ้มมันก็ขึ้นว่ากลางนะครับใน map ที่มันมี monster ติ๊กๆอยู่เนี่ยนะครับ อันนี้สามารถที่จะไปเก็บตรงนั้นได้เลยนะ ซึ่งมันจะมี monster ให้เกิดเป็นกองนะครับเดี๋ยวเราพา survey กันดูนะ กำลังวิ่งไปนะครับ จุดแรกเนี่ยน่าจะเป็นจุดยอดฮิตนะครับไปนี้ผมเดาว่าน่าจะเจอคนนะแต่บางจุดนะมันไม่มีคนนะไอจุดที่มันมีมอนเกิด4ตัวนะครับบางจุดก็ไม่มีคนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าเฮ้ยแบบนี้น่าสนใจนะครับเฮ้ยไม่มีคนว่ะนะครับนี่อย่างตรงนี้นะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะเพื่อนๆ ตีเพื่อนๆดูก่อนนะจึกจึกจึก เฮ้ยเพิ่งสิ เราจะดู EXP นะครับนี่ 20,000 กว่านะ นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัว 25,000 เนี่ยผมว่าใช้ได้เลยนะครับ จึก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  นะ จาก 2,070,000 นะครับเดี๋ยวมาดูว่าเท่าไหร่ 2,070,000 ตึ๊ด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  เฮ้ยโหขึ้นมาเยอะนะเนี่ยขึ้นมาประมาณ 130,000นะครับ เอาเรื่องอยู่นะครับตรงนี้นะ แต่บางทีก็อาจจะมีคนนะครับต้องคอยดูด้วยนะต่อมานะครับไปตามจุดเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเอาเมาส์จิ้มปุ๊บก็จะมีจุดนะครับเดินตามมาเรื่อยๆเลยนะ ก็บริเวณเนี่ยเก็บได้นะครับจาก600เนี่ยมา700แบบสบายๆนะครับ โดยที่แบบเราไม่จำเป็นจะต้องกังวลเรื่องเลือดนะครับหรือว่า เวลาที่เราโดนมอนตีหนักๆนะครับอันนี้อาจจะมี4ตัวนะเพื่อนๆก็เอาไว้สำหรับเพื่อนๆที่เล่นอาชีพที่มี defense น้อยๆนะครับก็มาแถวๆนี้ได้นะครับนี่ 25,000 ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ก็ มันจะมีอีก 3-4 จุดตรงนี้นะครับมาได้เลยอีกจุดที่ผมจะแนะนำนะครับตรงนี้เลยนะครับตรงนี้แหละมันจะเกิดประมาณ 6-7 ตัวนะผมจำไม่ผิด นะครับ
อืม
6-7 ตัวมุมนี้นะครับแต่มันจะเป็นไม่ใช่ไอตัวโกเลมเมื่อกี้นะมันจะเป็นตัวหนามๆนะครับ เดี๋ยวไปถึงก่อน ซึ่งจุดเนี้ยผมว่าเพื่อนๆที่เลเวลยังไม่ถึง600นะครับ สักประมาณ550 500นี่ก็มาได้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเน้นปริมาณนะจุดนี้นะครับ นี่เนี่ย Bloody Assassin เนี่ยนะครับ ตรงนี้น่าจะมีปะวะนะ5-6ตัวนะครับ ตรงนี้นะ อาจจะได้ EXP น้อยหน่อยนะครับ แต่ว่ามันเน้นปริมาณนะ ได้เท่าไหร่ ได้ 20,000 นะครับ เมื่อกี้ 25,000 นะครับ ก็ถือว่าตรงนี้ มอนเยอะนะ สังเกตนะครับมันเยอะนะครับ แล้วก็ตายไวด้วยนะครับ มันจะอ่อนกว่าโกเลมนิดหน่อยนะครับ แต่ EXP ก็ให้ เกือบเกือบเท่ากันนะครับ
อืม
ทำให้ ถ้าใครนะครับที่เลเวลไม่ได้เยอะมากนะครับ ตีโกเลมอาจจะเข้านิดนึงนะ ก็มาตีอันนี้ได้นะฮะ Bloody Assassin นะครับ ประมาณนี้นะครับ คือ map เนี่ยผมแนะนำเพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมีป้องกันธาตุที่ต้องเยอะนะครับ ก็สามารถมาได้แล้วนะครับผม อีก map หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ คุณวินเซนต์
แมปลัคคิออน
ลาฮิออนหรือว่า map หิมะนั่นเองนะครับ ซึ่งในเวอร์ชั่นของ Lost Continent เนี่ยมันมีการปรับให้ monster เนี่ยนะครับ มีพลังโจมตีที่ต่ำลงนะ ก็แนะนำว่าใครที่รักสันโดษนะครับ มาแบบนี้ได้ และที่สำคัญมัน map item ที่เป็น item รูด้วยนะเพื่อนๆ ก็ ดูตามจุดได้นะครับ จุดหลังๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปตีมันนะ ไอ้พวกนี้ต้องสัก800ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าพลังโจมตีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ระวังมันติดสถานะน้ำแข็งด้วยผมจะหนืดๆหน่อยนะครับ
อืม
ก็ให้มาแถวๆหน้าเมืองนะครับ มันจะมีจุดเกิดแบบหลายๆตัวอยู่นะครับ อย่าลืมไปเคลียร์มอนก่อนนะ นี่ฮะไอ้พวกแมงมอสแมงมอส
แมมมอส
แมงมอสนะครับภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง
ใช่
<laughs> นะครับแถวๆนี้
ภาษาอังกฤษอ่ะ
ภาษาอังกฤษยิ่งแล้วใหญ่เลยนะฮะเนี่ยสังเกตนะครับ
ไม่ได้เลย
24,000 นะครับ ก็ถือว่าถ้าเท่ากับไอตัวโกเลมเมื่อกี้นะมันจะมีจุดตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ จุดนี้น่าสนใจนะครับ ประมาณ4ตัวนะฮะ
อืม
ตรงนี้น่าสนใจนะครับ มายืนแถวนี้ได้นะ ก็ อย่าลืมไปเคลียร์มอนบริเวณรอบก่อนนะครับ รอบๆมันนะครับ แล้วก็ รอมันเกิดนะ นี่ drop ของรูนะครับ ถือว่าปรับให้อ่อนกว่าเวอร์ชั่นต้นฉบับพอสมควรนะครับ
อืม
เป็นอีกแบบหนึ่งเลยที่ผมแนะนำนะครับ ใคร600ขึ้นไปนะครับ700เนี่ย เก็บสบายนะครับ จะเดินเข้าไปอีกหน่อยก็ได้นะครับ ตามหาจุดที่มอนมันเกิดเยอะๆก็ได้นะครับ ข้างในนี้ มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับหน้า แนะนำว่าหน้านะครับหน้าเมืองน่าจะโอเคนะครับ ก็ลองหาดูได้นะครับแบบนี้ผมยังไม่ได้สำรวจเยอะนะครับแต่อย่าเข้าไปข้างในนะผมเคยไปมาแล้วนะครับค่อนข้างที่จะโหดนะครับพวก ไอ้พวกตัวใหญ่ๆทั้งหลายนะครับไม่ไหวจริงๆ ตีแรงมากนะครับ300-400นะครับ โอเคอีกแบบหนึ่งนะครับที่อันนี้ไม่โหดนะครับแล้วก็มอนเยอะด้วยนะครับ นั่นก็คือแบบตึ๊ดๆผมหาก่อนนี่
ฮารุตาน2นะคะ
คารูตาน2นะครับก็แบบนี้นะ เนี่ยเราจะเจอไอตัวก้อนหินเนี่ยนะฮะค่อนข้างเยอะแต่เราก็ต้องเข้าไปข้างในดีกว่านะเนี่ยในนี้ก็จะบอกว่ามันยืนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ตามแบบเลยก็ได้นะเพื่อนๆสังเกตจุดที่มันเกิดหลายๆตัวนะสัก 4-5 ตัวเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นี่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีไอตัวแมลงด้วยนะครับ เนี่ยแทงๆนะครับขึ้นเอาเรื่องอยู่นะครับตรงนี้นะ AP เท่าไหร่วะ เนี่ย 26,000 นะครับ 30,000 นี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับมาแถวนี้ นะ ใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็จุดตรงนี้นะครับจะเกิดเยอะหน่อย นะครับลองหากันดูได้นะ บางแผนที่ผมอาจจะไม่ได้พาเข้าไปลึกนะครับ แต่แบบนี้เนี่ย จริงๆมาสัก550ก็ได้นะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่เกิดเยอะนะครับ นี่แทงๆนะครับตรงนี้ เกิดเยอะพอสมควรเลย
อืม
แล้วก็ไอ้มอนพวกนี้มันก็ไม่ได้โจมตีธาตุด้วยนะครับนี่สังเกตนะครับว่าเยอะ หรือจะไปฝั่งนี้ก็ได้นะเพื่อนๆ ฝั่งนี้นี่ก็มีเยอะเหมือนกันเข้าไปข้างในก็มีนะแต่มันจะเป็นไอ้พวกลิงมันจะเลเวลน้อยกว่าไอ้พวกก้อนหินนะคะ เดินไปนิดนึง ใกล้ถึงแล้ว ก็มีคนนะฮะจุดที่มอนมันจะเยอะเนี่ยมักจะมีคนนะฮะนี่ตรงนี้นะฮะ คอนดราเนี่ยไอ้พวกคอนดราทั้งหลายเนี่ยนะครับ กับนาคอนดราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ให้ EXP เยอะนะครับ น่าจะเก่งสุดในแบบแล้วนะครับแต่มันไม่ได้เก่งไปกว่าพวกลิงเท่าไหร่นะฮะ ในนี้มอนไม่มีเลยเว้ยเฮ้ยมีจุดเกิดตรงนี้เหรอนะครับนี่ นะฮะ แต่คนเยอะนะครับถ้าตรงไหนที่มอนเกิดเยอะเราก็เดินมาดูกันนะครับว่าจุดไหนเหมาะกับเรานะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมจะเป็นอีกแมปหนึ่งที่ผมแนะนำดีกว่านะครับเพราะว่า
อืม
มันไม่จำเป็นจะต้องมีพลังป้องกันธาตุหรือโจมตีธาตุที่เยอะก็สามารถมาเก็บตรงนี้ได้นะครับ
อืมก็สบายไป
แล้วก็ แมปสุดท้ายนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะเป็นแมปนี้เลย
อาคอนนะคะ
อาชารอนนะครับก็ที่เดิมนะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนมุมใหม่นะครับเราจะเปลี่ยนมุมนะครับนั่น ก็คือมุมนี้เลยครับ ยูรักเมลเทนนะครับ
อะไรวะ ยูรัก
แล้วก็มุมที่เป็นนานะครับมุมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นมุมยอดฮิตแล้วก็ ต้องถือว่ามันพอเราพอฟัดพอเหวี่ยงที่จะสู้กับเขาได้นะครับ มายูรักก่อนนะยูรักเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะมาก่อนนานะยูรักเนี่ยจริงๆสัก550 600ลักษณะนี้ก็มาได้แล้วนะฮะ ซึ่งเราต้องดูตามธาตุเราด้วยนะว่าเราไหวไหมกับธาตุอะไรนะครับซึ่งผมเล่นธาตุไฟนะครับดังนั้นผมต้องไปตีธาตุมืดนะครับ
อืม
ธาตุไฟตีธาตุมืดนะครับนี่รูนี้นะครับรูนี้ธาตุมืดเดี๋ยวรูแรกเป็นธาตุลมนะผมพาไปดูธาตุลมก่อน ใกล้ๆตรงนี้นะครับ มีคน มีคนนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราจะไปจุดที่ไม่มีคนนะมาตรงนี้ หลุมมืดจะมี2หลุมนะครับที่แนะนำก็คือหลุมตรงนี้นะครับแล้วก็หลุมตรงนี้นะ2หลุมใกล้ๆกัน นะครับ เราธาตุไฟต้องตีธาตุมืดนะครับ เพราะว่ามืดชนะไฟไฟชนะมืด <laughs> แล้วมืดชนะลมนะครับแล้วก็ธาตุอื่นก็ไปไล่กันเอาเอง
เออ อ้าวหนูก็จะบอกหมด
ควรตีที่มันแพ้ทางนะเพราะว่า เวอร์ชั่นของ Lost Continent เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ พลังโจมตีธาตุมีผลกับตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับนี่ธาตุมืดนะครับ ตึ๊ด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  นะครับ EXP ก็ให้เยอะนะครับสังเกตนะครับว่าก็เยอะพอสมควรเลยนะ นี่ยืนข้างในเลยก็ได้นะครับ ที่เห็นว่าเยอะมันคูณ2อยู่ด้วยนะครับตอนนี้ อีกกองหนึ่งก็ตรงนี้ครับแต่เพื่อนๆนะถ้าคนไหนแบบว่าพลังโจมตีเยอะนะครับไม่แคร์ธาตุก็มาได้นะ ผมแนะนำเลยว่าถ้าใครที่แบบเอ้ยไม่สนใจธาตุเท่าไหร่หรอกมันไม่ได้แรงขนาดนั้นก็มาเลยนะครับแต่ผมจะตีตามธาตุนะเพื่อนๆ
อืม
อีกหลุมหนึ่งก็ตรงนี้เลย ไอ้หลุมนี้มันจะเยอะกว่าหลุมตะกี้นะครับ นี่นะฮะโอ้ยเยอะ เก็บยาวๆนะครับจริงๆเก็บยัน800ก็ได้นะชิวๆนะครับ เดี๋ยวรอเกิดก่อน สังเกตนะครับ 5-6 ตัว แล้วก็ผมอยากจะแนะนำวิธีการยืนนะให้มายืนปลายหลุมหน่อยนะครับเดี๋ยวให้มอนมันเดินมาหาเราเองนะครับเพราะว่าไปยืนอยู่กลางหลุมเนี่ยบางครั้งจังหวะมันแหลกอย่างเงี้ยเราอาจจะตายหาได้นะครับ
ศูนย์ชีซี่ชีพ
ไอ้พูดไทยไม่ชัดอีกแล้ว
<laughs> ติดเป็นโรคติดต่อ
อันนี้ก็จะเป็นแบบดูลักนะครับดูลักเมลเทนก็ถือว่า สบายสบายนะครับต่อมานะครับ นี่เลย warp กับอาเชลอนเหมือนเดิมนะครับ เราจะเริ่มเดินตรงนี้นะครับมานานะครับ นี่นาจะอยู่ตรงนี้นะ ข้างล่างนะครับเดินมาเอง ก็นาเนี่ยจริงๆยาวๆได้800เลยนะครับ แต่ผมจะพาไปหลุมมืดนะครับใครที่เป็นธาตุอื่นที่ไม่ใช่ธาตุไฟก็เดินกันเอาเองนะครับลองหาดูนะครับไกด์แค่หลุมมืดนะครับ ก็วิ่งขึ้นมานะครับตึ๊ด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 มันจะเจอ warp ที่ชื่อว่า นาโซนนะครับอันนี้เป็น red zone นะครับเข้ามา red zone ปุ๊บนะครับขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ จึ๊ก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 ทำไมมันแหลกๆวะ หลุมมืดมีน้อยนะครับผมไม่มั่นใจจะเจอคนไหม มีมอนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกระจุกเลยแทงครับ
เนี่ยครับ
เฮ้ยขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะฮะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งข้างบนตรงนี้นะครับมีคนไหมไม่มี ดี นะครับตรงนี้ถือว่าที่ยอดฮิตระวังตายนะครับเพื่อนๆแนะนำว่ายืนอยู่ปลายหลุมนะครับประมาณตรงนี้ปลายหลุม ดูสังเกตมอนเกิดนะครับถ้ามันเกิดไกลตัวเราเอ้ยไม่ไกลเลยนะ <laughs> เกิดใกล้ๆเลยนะฮะให้ถัดมาหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจังหวะแหลกนะครับก็ เราอาจจะลงไปนอนได้นะครับตื่นมายืนห่างนะครับไม่คุ้ม ตรงนี้ก็ได้ครับยืนตรงนี้ นะ
ลมมันเย็นนะคะ
มี2จุดนะเพื่อนๆคือตรงเนี้ยกับไอ้จุดเมื่อกี้นี่นะครับเคลียร์มอนหน่อยก็ดีนะครับเมื่อกี้ผมรู้สึกว่ามอนมันน้อยไปหน่อย เอ๊ะมันเกิดอยู่ตรงมุมนี้เหรอ ผมเฝ้าแป๊บนึงนะครับ อ๋ออยู่ตรงนี้ด้วยอ๋อเขาเพิ่มจุดเกิดใหม่เนาะ เพื่อเพิ่ม มอนให้เยอะขึ้นนะฮะ ข้างล่างล่ะมีไหม อ๋อธาตุมืดมี3ที่ว่ะดีดีดี ไอเกมต้นฉบับมันมีแค่ที่เดียวนะครับที่2ที่ แบบค่อนข้างที่จะเป็นลูกเมียน้อยประมาณนึงเลยไอคนที่เล่นธาตุไฟนะฮะในแมปนาเนี่ย แนะนำว่ายืนเฮ้ยอ๋อมันยืนได้สองมุมเลยนี่หว่าถ้างั้นก็ยืนตรงนี้ได้เลยนะ อ๋อมีสองฝั่งเลยนะเนี่ยโอ้โห AG จะเด้งทันไหมเนี่ย เฮ้ยผมว่าตรงนี้เจ๋งนะมากเลยนะฮะ ตรงนี้เจ๋งครับตรงนี้เจ๋ง หน้า AG เด้งไม่ทันนี่เราก็ลงไปกองกับพื้นได้นะครับ อยู่ที่ AG นะฮะ ไว้เอาเรื่องนะครับ ต้องบริหาร AG ดีๆนะฮะ ว่าไหวไหม ก็นานี้จะเป็นที่สุดท้ายนะครับที่ผมจะแนะนำจริงๆมันจะมี ฟีเลียอยู่นะครับซึ่งผมไม่แนะนำนะฟีเลียมันจะค่อนข้างที่จะโหดไปประมาณนึงนะครับก็แนะนำว่า สัก700ก่อนค่อยไปดีกว่านะครับดังนั้นเนี่ย600ถึง700ก็จะมีประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็สำหรับนานะผมแนะนำว่ามีของประมาณนึงนะครับตีบวกธาตุมาด้วยนะใส่เม็ดธาตุมาป้องกันไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ
ใช่
ก็ถึงมาแล้วน่าจะเหมาะนะครับผมก็วิดีโอนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่เนาะไม่ใหม่แล้วแหละนะครับคือผมว่าคนจะสัก700นี่น่าจะมีเกือบอาทิตย์ได้แล้ว
ถือว่าเป็นการแชร์ความรู้
แชร์ความรู้แต่บางคนเล่นไวไงมีของอยู่แล้วนะครับ
อืม
อันนี้ไม่นับนะ <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจนะครับก็ กดไลค์ให้เราหน่อยนะครับหรือว่าใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับยังไงคนที่ชอบมิวนะครับก็เรากำลังมีโปรเจกต์ทำ Mu Archangel นะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับในวันที่13นี้นะครับวันนี้แหละวันที่13นะครับ ก็สามารถติดตามนะครับ Archangel เราได้นะครับรวมไปถึง Mu Play Park หรือ Mu PC นะครับรวมถึงไอเกม Lost Continent นะครับที่เป็นเกม แบบว่าผมว่าเป็นมิวที่ เหมือนมิวที่สุดแล้วในมือถือนะครับใครที่รักมิวนะครับชอบกลิ่นอายแบบมิวเนี่ยก็
อืม
Lost Continent น่าจะตอบโจทย์นะครับผม
ถ้ายังไงก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ
วิดีโอนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันวิดีโอหน้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ